นี้ผมจะมาเช็ดพัดลมด้วยน้ำยาทำความสะอาด คลิปก่อนหน้าที่เช็ดใกล้เสร็จ เผลอลบไป เลยต้องมาถ่ายใหม่ ตอนนี้คือ เช็ดไปแล้ว ทำไปแล้วแต่กล้องตัดอีกแล้ว ข้อมูลเต็ม เนี่ยต้องรีบถ่าย แล้วก็ใช้น้ำยาทำความสะอาดเนี่ยฉีดเข้าไป แล้วเราก็เช็ด และฉีดโดยตรงที่สวิตช์ เดี๋ยวสวิตช์จะขึ้นสนิมได้ นี่แล้วมีของมารีวิวอีกอย่าง มีไฟแสงอาทิตย์ โซลาร์เซลล์ นี่เป็นแบบนี้ ซื้อมาน่าจะ150นะแล้วก็เอามาเกี่ยวกับตะแกรงแบบนี้ ก็ซ่อมแบบนี้ หรือว่าเกี่ยวกับตะแกรงนี่ก็ได้ มันก็จะส่องให้เรา ถ้าเราซ่อมมอเตอร์ก็แบบนี้ ไม่ได้ ถ้าเราซ่อมมอเตอร์ก็แบบนี้ ก็ซ่อม ขอจบการรีวิวและการทำความสะอาดพัดลม